สวัสดีค่ะ พบกับ wipa channel อีกแล้วนะคะ ช่วงวันหยุดยาว สองสาม วันนี้นะคะ ก็จะพาเที่ยวเชียงคานนะคะ ในแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อแล้วก็อยู่ใกล้บ้านนะคะ ช่วงนี้เชียงคานจะอากาศหนาวเย็นแล้วก็มีหมอกค่อนข้างหนักทุกวันนะคะ ก็พอดีทะเลหมอกก็มาเยือนนะคะ ก็เหมาะกับการท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ
ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ วันนี้พี่สาวมาเยี่ยมนะคะ ก็จะถือโอกาสพาเลาะเชียงคานค่ะ บ่ายนี้เราก็เริ่มเดินทางไปแก่งคุดคู้กันก่อนนะคะ ช่วงนี้รถนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเยอะนะคะ เมื่อถึงแก่งคุดคู้ก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเดินดูรอบๆบริเวณแก่งคุดคู้นะคะ ดูสภาพแวดล้อมที่สวยงามแล้วก็เก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะของแก่งคุดคู้ แล้วก็รูปปั้นของท้าวจึงขึงดังแดงนะคะ ซึ่งมีประวัติที่อยู่คู่กับแก่งคุดคู้มาช้านานนะคะ จักรยานนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเที่ยวเยอะ ด้านหลังก็จะเป็นแก่งคุดคู้นะคะ ซึ่งช่วงนี้น้ำลดนะคะ ตัวแก่งคุดคู้ก็จะโผล่อยู่กลางลำน้ำโขงนะคะ ก็สวยงามนะคะ
ช่วงนี้น้ำโขงเริ่มแห้งนะคะทำให้เกาะแก่งโผล่ขึ้นมาให้ชมนะคะ ความสวยงามนะคะ บริเวณรอบๆแก่งคุดคู้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เนินทรายหรือว่าเนินหินก็ โผล่ขึ้นมาให้ได้ชมนะคะ ก็สวยงามนะคะ นักท่องเที่ยวหลายคนก็เดินลงไป ข้างล่างนะคะ กลางลำน้ำโขงก็ยังมีการหาปลาแบบโบราณนะคะ ก็คือใช้เรือหางยาวนะคะ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรือที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ชมบรรยากาศสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ
เมื่อเก็บภาพเป็นที่พอใจแล้วนะคะ ก็จะเดินมาฝั่งร้านค้าบ้างนะคะ ตอนนี้เวลาก็ใกล้พลบค่ำนะคะ ประมาณห้าโมงกว่านะคะ ซึ่งหน้าหนาวก็จะค่ำเร็วนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะมีจุดถ่ายรูปเป็นระยะนะคะ บริเวณกมศูนย์นี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่มาเที่ยวแก่งคุดคู้ก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพที่ระลึกกับกมศูนย์นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นน้ำโขงที่แห้งแล้วก็หาดทราย ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บภาพอีกที่หนึ่งนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติแก่งคุดคู้นะคะ แล้วก็มีหุ่นผีขนน้ำนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเชียงคานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝั่งตรงข้ามของอาคารพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นร้านค้าจำหน่ายของที่ระลึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวแก้วนะคะ หรือว่ากล้วยทอดกล้วยฉาบนะคะ
ก็จะแวะซื้อของฝากกันก่อนกลับที่พักเย็นนี้ค่ะ ขากลับที่พักนะคะ ก็สังเกตว่ารถนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่นะคะ ก็จะพักผ่อนสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมลุยถนนคนเดินต่อในตอนเย็นนะคะ ค่ะ
เราก็อยู่กันที่ถนนคนเดินแล้วนะคะ ก็จะเดินชมสินค้าไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไม่ชอบนะคะ ที่ถนนคนเดินมีสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเสียบนะคะ หรือว่าของกินเล่นอย่างช็อกโกแลตนะคะ หรือว่าช็อกโกแลตฟุ้งฟิ้งนะคะ สีสันน่ารับประทานค่ะ หรือว่าเสื้อผ้านะคะ ผ้าพันคอเหล่านี้นะคะ
และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย
ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศถนนคนเดินยามค่ำคืนของเชียงคานมาฝากกันนะคะ แล้วก็จะเดินเก็บภาพสวยๆงามๆไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบ้านไม้โบราณนะคะ อายุมากกว่าร้อยปี ถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะ ถ้ามาแล้วก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพนะคะ
เช้านี้เราก็จะไปชมทะเลหมอกภูทอกกันนะคะ ออกเดินทางตั้งแต่ตีห้าค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ ก็จะต่อแถวนะคะ เพื่อที่จะซื้อตั๋วขึ้นไปชมทะเลหมอกภูทอกนะคะ บนยอดภูทอกกันค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อแถวกันใช้เวลานานมากเลยค่ะ ถ้าจะมาเที่ยวเชียงคานนะคะ ถ้าจะเลี่ยงคนเยอะนะคะ ก็ขอแนะนำให้มาวันธรรมดาก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเที่ยวช่วงหยุดยาวหรือว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าถ้าหยุดยาวนะคะ ก็ที่เที่ยวทุกที่ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็มารอขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปชมทะเลหมอกบนยอดภูทอกนะคะ นักท่องเที่ยวก็ต่อแถวกันยาวนะคะ ตรงจุดนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะ ตอนนี้ก็ถึงคิวพวกเราได้ขึ้นรถแล้วนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศการขึ้นรถไปชมทะเลหมอกที่ภูทอกค่ะ เส้นทางอาจจะคดเคี้ยวนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยไอหมอกนะคะ แต่ก็สวยงามค่ะ
อากาศยามเช้าค่อนข้างเย็นหนาวแล้วก็หมอกลงหนักมากนะคะ ฉะนั้นก็อย่าลืมเตรียมหมวกผ้าพันคอแล้วก็ถุงมือให้พร้อมนะคะ ก่อนที่จะเดินทางขึ้นภูทอกค่ะ
ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ สิบ นาทีก็ถึงยอดภูทอกค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ทะเลหมอกภูทอก สีขาวโพลนข้างหน้านั่นคือทะเลหมอกนะคะ สวยงามมากเลย มาตอนไหนก็ไม่ผิดหวังค่ะ ด้านหลังนะคะ เก็บภาพค่ะ สวยงามมาก สามารถมองได้รอบๆนะคะ
ตอนนี้ก็จะเดินชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ แล้วก็จะเก็บภาพเก็บคลิปสวยๆมาฝากเช่นเคยค่ะ
ตอนนี้แสงอาทิตย์จับขอบฟ้าแล้วนะคะ ยิ่งเพิ่มความสวยงามให้กับทะเลหมอกภูทอกมากยิ่งขึ้น มองไปทางไหนก็สวยงามไปหมดเลยค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังลงจากภูทอกนะคะ ก็เก็บบรรยากาศการนั่งรถลงจากภูทอกมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ จะเห็นว่าจะมีรถสวนขึ้นมาเป็นระยะระยะนะคะ รถจากข้างล่างก็จะขนนักท่องเที่ยวขึ้นมาสลับกับรถข้างบนก็จะเอานักท่องเที่ยวลงไป
นะคะ ก็ ด้านข้างนะคะที่มองเห็นเป็นสีขาวนั่นก็คือทะเลหมอกนะคะ ก็ยังสวยงามนะคะ ขาลงก็ยังมองเห็นอยู่นะคะ ก็เก็บภาพเก็บคลิปมาฝากกันค่ะๆ